สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel แหล่งเรียนรู้ทางด้านไอทีนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการนะครับ แก้ปัญหานะครับ มือถือพื้นที่เต็มนะครับ แล้วก็การลบไฟล์ cache นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปลบ โปรแกรมนะครับ หรือลบแอปพลิเคชันในมือถือเลยนะครับ ในการเพิ่มพื้นที่ให้กับมือถือ ก่อนอื่นนะครับ ให้คุณผู้ชมมาที่ Google Chrome ครับผม แล้วก็ให้ไปมุมบนนะครับ เป็นรูปไข่ปลา3จุดนะครับ แล้วก็มาที่การตั้งค่าครับ เลื่อนลงมาครับผม จะเจอคำว่าการตั้งค่าเว็บไซต์นะครับ คลิกเข้าไปครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้คุณผู้ชมเลื่อนลงมาครับ จะเจอคำว่าข้อมูลที่จัดเก็บนะครับ ข้อมูลที่จะเก็บก็คือเว็บไซต์ที่เราไปท่องหรือเราไปค้นหาใน Google Chrome นะครับ ตั้งแต่เราใช้มือถือมานะครับ เขาจะรวบรวมอยู่ในนี้ ถ้ามีจำนวนมากๆนะครับ ที่เราไม่เคยมาลบเลยนะครับ จะเกิดการนะครับกินพื้นที่ของมือถือนะครับ แล้วก็จะทำให้ มือถือเราแหลกด้วยในการ search ค้นหาข้อมูลนะครับ อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ในนี้จะมีไฟล์ขยะไฟล์ cache ต่างๆ เห็นไหมครับ จะมี เนี่ยครับ 150 KB นี่คือไฟล์ขยะทั้งนั้นนะครับ หรือเขาเรียกว่าไฟล์ cache นะครับ ที่รวบรวมอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยที่เราไป search ค้นหานะครับ วิธีการนะครับก็คือให้มาล้างข้อมูลทั้งหมดตรงนี้ครับ เขาจะบอกเลยครับล้างข้อมูลเว็บไซต์ไหมนะครับ การดำเนินการนี้จะล้างข้อมูลและคุกกี้ที่เว็บไซต์ต่างๆ จัดเก็บไว้รวมทั้งสิ้นนะครับ นี่คือข้อ พื้นที่ที่จะได้คืนมานะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่า จะล้างนะครับ กดล้างได้เลย คุณผู้ชมก็จะได้พื้นที่ คืนตามที่เขาแจ้งเมื่อกี้เลยนะครับ เพียงแค่นี้เองครับผม คุณผู้ชมก็สามารถได้พื้นที่จัดเก็บเพิ่มเติมมาให้กับมือถือแล้วนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปลบโปรแกรมลบไฟล์ภาพรูปภาพต่างๆเลยครับ นี่ก็คือเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่จะมาช่วยเพิ่มพื้นที่ให้กับมือถือของคุณผู้ชมนะครับผม คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ส่วนคลิปวันนี้สวัสดีครับ